พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในคาถาธรรมบทว่า ตระกูลที่ประกอบไปด้วยองค์เก้าเหล่านี้ คือ เขาต้อนรับด้วยความพอใจ อภิวาทด้วยความพอใจ ให้อาสนะด้วยความพอใจ ไม่ซ่อนของที่มีอยู่ เมื่อของมีมากก็ให้มาก เมื่อมีของประณีตก็ให้ของประณีต ให้โดยเคารพ ไม่ให้โดยไม่เคารพ เข้าไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรม เมื่อกล่าวธรรมอยู่เขาก็ยินดีในธรรมเทศนา ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบไปด้วยองค์เก้าเหล่านี้แล ภิกษุยังไม่เข้าไปก็ควรเข้าไป และครั้นเข้าไปแล้วก็ควรนั่งใกล้ การต้อนรับปฏิสันถาร เป็นคุณธรรมประการหนึ่ง ในคารวธรรม ที่พระบรมศาสดาทรงยกย่องว่า เป็นเหตุแห่งความสุขและความเจริญ การต้อนรับด้วยการแสดง น้ำใสใจจริง และมีไมตรีจิตนี้เนี่ย เป็นการช่วยลดช่องว่าง ความเคอะเขิน ของผู้มาเยือน ความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ที่อาจค้างคาใจมาก่อน ก็จะพลอยมาลายหายสูญไปด้วย เพราะเราได้แบ่งปันความสุข ให้กับทุกๆคน ที่มาเยือนบ้านของเราด้วยความยินดี พระบรมศาสดา ทรงให้ข้อสังเกต แก่ภิกษุสงฆ์ ผู้จำเป็นจะต้องเข้าไปในตระกูล ว่าบ้านไหนมีศรัทธา หรือไม่มีศรัทธา มีความเต็มใจในการต้อนรับแขกแค่ไหน พระองค์ทรงแนะนำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราก็มาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่พระเจ้าปเสนทิโกศล ประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชรภายในพระราชมณเฑียร ทรงทอดพระเนตร เห็นภิกษุสงฆ์หลายพันรูป ซึ่งกำลังเดินทางไปรับภัตตาหาร ในคฤหาสน์ ของมหาเศรษฐีประจำเมือง คือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี จุลอนาถบิณฑิกะเศรษฐี วิสาขามหาอุบาสิกา และพระนางสุปวาสา จึงตรัสถามพวกราชบุรุษว่า พระคุณเจ้าจะพากันไปไหน เมื่อทราบว่าภิกษุ 2,000 รูป ไปรับภัตตาหาร ซึ่งมีเจ้าภาพคอยถวายเป็นประจำ ในคฤหาสน์ของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีทุกวัน ภิกษุอีก500 รูปไปรับบาตรที่คฤหาสน์ ของจุลอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเป็นประจำ ส่วนในคฤหาสน์ของนางวิสาขา มหาอุบาสิกา และนางสุปวาสาก็เช่นเดียวกัน จึงเกิดกุศลจิตศรัทธา อยากได้บุญจากการถวายสังฆทานบ้าง ครั้นดำริเช่นนั้นแล้ว จึงเสด็จไปที่วิหาร นิมนต์พระบรมศาสดา พร้อมทั้งภิกษุพันรูป ถวายทานโดยพระหัตถ์ของพระองค์เองถึง7 วัน ในวันที่7พอถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้ว ก็ทูลนิมนต์ให้พระพุทธองค์ พร้อมด้วยภิกษุ500 รูป ทรงรับภิกษาของพระองค์เป็นประจำ พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า มหาบพิตร ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมไม่รับภิกษาประจำในที่แห่งเดียว เพราะว่ามหาชน หวังการเสด็จมาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระราชาจึงทูลว่า ถ้าอย่างนั้น ขอพระองค์ได้โปรด ทรงภิกษุรูปหนึ่ง ไปเป็นประจำเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงมอบหน้าที่นี้ ให้พระอานนทเถระ ที่จะต้องนำคณะสงฆ์500 รูป เข้าไปรับภัตตาหาร ในพระราชมณเฑียรเป็นประจำ เมื่อพระราชาได้สดับเช่นนั้น ก็ทรงปลาบปลื้มพระทัยมาก ที่คณะสงฆ์จะไปเป็นเนื้อนาบุญให้ทุกวัน แต่เนื่องจากพระราชา ทรงมีราชกรณียกิจมาก จึงถวายทานโดยพระองค์เองเพียง7 วัน พอวันที่8พระราชามัวแต่ทรงราชกิจเพลิน เลยลืมจัดอาหารถวายพระภิกษุ ธรรมเนียมในราชตระกูลอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อพระราชาไม่ทรงรับสั่ง พวกราชบุรุษก็จะไม่ปูลาดอาสนะ หรือนิมนต์ภิกษุสงฆ์ให้นั่ง ฝ่ายภิกษุสงฆ์ เมื่อไม่ได้รับการต้อนรับ ก็เลยพากันหลีกไปเสียหลายรูป ในวันที่สองพระราชาก็ยังทรงลืมอีก คราวนี้ภิกษุสงฆ์จำนวนมากพากันกลับไปก่อน แม้ในวันที่สาม พระราชาก็ยังลืมอีกเช่นเคย คราวนี้ ภิกษุสงฆ์ทุกรูป ได้ไปบิณฑบาตเสียที่อื่นจนหมด เหลือเพียงพระอานนทเถระรูปเดียวเท่านั้น เมื่อพระราชาระลึกได้ ก็รีบเสด็จไปเตรียมถวายภัตตาหาร ครั้นทอดพระเนตรเห็นภัตตาหาร ที่จะเตรียมถวายเหลือมากมาย แต่ไม่ทรงเห็นภิกษุสงฆ์ จึงตรัสถามว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายไม่ได้มาหรือ ก็สดับว่า พระอานนทเถระมารูปเดียวเท่านั้น จึงไม่พอพระทัย ต่อคณะสงฆ์เป็นอย่างมาก จึงเสด็จไปฟ้องพระบรมศาสดาว่า ภิกษุ500 รูป ไม่ความสำคัญต่อหม่อมฉันเลยพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดา ทรงแก้ต่างให้พระภิกษุสงฆ์ว่า มหาบพิตร สาวกของอาตมาภาพ ไม่มีความคุ้นเคยกับพระองค์ เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลายจึงไม่ไป จากนั้นจึงทรงรับสั่งให้ภิกษุสงฆ์ มาประชุมกัน พร้อมกับแนะนำลักษณะของตระกูลที่ควรเข้าไป และไม่ควรเข้าไป อีกทั้งเป็นการสอนพระราชาทางอ้อมด้วยว่า พระองค์ไม่ได้มีคุณสมบัติของทานบดี ที่ภิกษุควรเข้าไปเลย ทรงให้ข้อสังเกตเอาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบไปด้วยองค์เก้า ภิกษุยังไม่เข้าไปแล้ว ก็ไม่ควรเข้าไป และครั้นเข้าไปแล้วก็ไม่ควรนั่งใกล้ ตระกูลที่ประกอบไปด้วยองค์เก้าคือ เจ้าภาพไม่ต้อนรับด้วยความพอใจ ไม่อภิวาทด้วยความพอใจ ไม่ให้อาสนะด้วยความพอใจ ซ่อนของที่มีอยู่เอาไว้ เมื่อของมีอยู่มากก็ให้แต่น้อย ให้ของที่เศร้าหมอง ให้โดยไม่เคารพ ไม่เข้ามาฟังธรรม เมื่อแสดงธรรมอยู่เขาก็ไม่ยินดี ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบไปด้วยองค์เก้าเหล่านี้แล ภิกษุยังไม่เข้าไปแล้วก็ไม่ควรเข้าไป และครั้นเข้าไปแล้วก็ไม่ควรนั่งใกล้ ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบไปด้วยองค์เก้า ที่ภิกษุยังไม่เข้าไปก็ควรเข้าไป และเมื่อเข้าไปแล้วก็ควรนั่งใกล้ คือ เจ้าภาพต้อนรับอภิวาท ถวายอาสนะด้วยความเต็มใจ ไม่ซ่อนของที่มีอยู่ มีของมากก็ให้ของมาก เมื่อมีของประณีตก็ให้ของประณีต ให้โดยเคารพ เข้าไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรม เมื่อพระแสดงธรรมอยู่ เจ้าภาพก็ยินดีในการฟังธรรม ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลได้ประกอบไปด้วยองค์เก้าเหล่านี้แล ภิกษุยังไม่เข้าไปก็ควรเข้าไป และครั้นเข้าไปแล้วก็ควรนั่งใกล้ เห็นไหมจ๊ะ ว่า ถ้าเราอยากให้พระภิกษุท่านมาโปรดเราถึงบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล ที่จะได้สั่งสมบุญให้กับตนเองให้ยิ่งขึ้นไป ก็ต้องทำให้ถูกหลักวิชา คือต้องต้อนรับท่านด้วยความปีติยินดี ยิ้มแย้มแจ่มใส กราบไหว้ด้วยความเคารพ ถวายอาสนะที่นั่งที่เหมาะสม เมื่อของมีมาก ก็ถวายของมาก เมื่อมีของประณีตก็ถวายของประณีต ถวายโดยความเคารพ เพราะอานิสงส์นี้จะทำให้เราได้เกิดในตระกูลสูง มีสมบัติให้ใช้สอยไม่ขาดมือ ของกินของใช้ก็จะประณีต เมื่อพระท่านฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ก่อนจะรับพรพระเป็นภาษาบาลี ก็อาราธนาท่านเทศให้พวกเราฟัง ถ้ากล่าวคำอาราธนาธรรมเป็นภาษาบาลีไม่ได้ ก็กล่าวนิมนต์เป็นภาษาไทยนั่นแหละ จากนั้นก็ตั้งใจฟังธรรมให้ดี เพราะพระท่านกำลังให้ธรรมทาน เป็นปฏิการคุณ ในวัตถุทานที่เราได้ถวายไว้ดีแล้ว การฟังธรรมยังถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดอีกด้วย นี่ก็เป็นทางมาแห่งบุญใหญ่ของเรานะจ๊ะ อีกทั้งจะทำให้เป็นที่รักของมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย เหล่าเทวาที่มาฟังธรรม ก็จะลงปกป้องคุ้มครอง รักษาบ้านของเรา ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข พระภิกษุที่มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเรา ท่านก็จะเมตตาแนะนำธรรมะ ที่ละเอียดลึกซึ้ง ทำให้ใจของเราเบิกบาน แช่มชื่นอยู่ในบุญ เมื่อคราวนั่งธรรมะ ใจของเราก็จะละเอียดอ่อน หยุดนิ่งได้อย่างรวดเร็ว เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ได้อย่างง่ายดาย สะดวกสบายกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์